ทุกคนคะสังเกตรองเท้าแม่ดูนะ <laughs> รองเท้าตายในหน้าที่เรียบร้อยแล้ว
มึงก็บอกเลยแม่ เกิดแม่นี่สุขเคิบโคตรเปียมึงก็บอก มึงก็ว่าดิ
2 ปีรองเท้า 3-4 คู่
มันก็น่าเปลืองอยู่หรอก ก็ดูดิพาแม่มาแต่ละที่ดูที่ไหน ดู กระโหลกจกจิกหินแบบ ก้นหลุกจกจิกต้องปีนขึ้นเป็นก้อนไป
รองเท้าตายในหน้าที่ค่ะทุกคนดูทาง
ดูเบิง
<laughs>
เบิง
คู่ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยแม่
โอ้พี่นับบ่ถ้วนแล้ว
<laughs> แต่แม่สู้ไหม
สู้แหละ
แม่สู้ไหมลูกพาไปแต่ละที่นี่สู้ไหม
สู้ไม่สู้ก็ต้องสู้ ตัวนี้สวยดีว่ะ
พามาแล้วไม่มีทางเลือกใช่ไหมแม่ ไปค่ะทุกคนไปดูจุดชมวิวกันค่ะ
อ๋อเนี่ยมันจะไปนี่
ถึงจุดหมายแล้วค่ะทุกคน
นี่ไปนั่งตรงนั้นสักแป๊บนึงด้วย
จ้ะ ได้เลย <laughs> สวย แม่ตอนเย็นน่าจะสวยเนาะ พระอาทิตย์ตกอ่ะ โอ้สวยมาก
โอ้ยแม่หูแล้วละแม่เดี๋ยวยางฮอตละ
ฮะ
เจอละ
เดี๋ยวก่อนเดินลงไปตั้งรูปก่อนเดี๋ยวลูกซื้อให้ใหม่จ้ะรองเท้าอ่ะ
ยางฮอตที่มันแบบว่ามันแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปเลย ฟังดู แม่หูละหูวิธีละ
ฮะ ได้แล้วเหรอ โอ้ยแม่วิวตรงนี้สวยมาก
ไม่รู้จะทำยังไง ผมก็บอกนี่
วิธีการแก้ปัญหา
ดูดิทุกคนมัน
ระหว่างที่จะไปถึง
ระหว่างกลัวมันจะไม่ตลอดถึงฝั่ง
ที่จอดรถ
เลยแม่ก็เลยหาวิธีแบบนี้มียางปึ๊บ เข้าไปแบบนี้ลากเข้าไป เอ้ย ลากเข้าไป พอมันจะได้ไม่ปับปับ ทุกคนดูเอาไว้นะ หาวิธีแก้ปัญหาอย่างแม่นี่ เวลารองเท้าขึ้นเขาขึ้นลงห้วยไปถ้ารองเท้าหลุดเนี่ย นี่มันก็กลับมาใส่ได้เหมือนเดิม
ไหน
นี่มันไม่ปับปับมา
ไหนทดสอบการเดิน ไหนแม่ทดสอบการเดินก่อนเดินเดินดูสิได้ไหม
อ้าว นี่น่ะแจ๋ว แจ๋วทุกคนแจ๋ว
<laughs>
เออ